สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว กินปลาเช้าเที่ยงแลงโลด <laughs> นี่ ปลาข่ออันที่เหลือเฮ็ดแห้งเนาะ นี่เหลือแผ่เฮ็ดแห้ง สาวเพียวก็เอาไว้หมกนำหั้นนะ สิเอามาหมกหม้อ ทั้งเฮ็ดแห้งทั้งหมกหม้อ เหลือน้อยหลายก็แผ่ยากเนาะ เฮาก็เลยเลือกเอามาไว้เฮ็ดหมกอันนี้ เดี๋ยวมาสิตำเครื่องก่อนเนาะ หัวสิงไค หอมแดง ข่า ใบมะกรูด อันซุมที่อันนั้นนะ ซุมที่ยังก็แข็งแรงอยู่ สาวเพียวก็ไปปล่อย อันนี้มันเหย่าล่ะ มันเบิ่งแล้วมันล่อแร่ มันทับกันเนาะ แล้วเบิ่งมันสิล่อแร่ สาวเพียวก็เลยเอามาไว้เฮ็ดแห้ง ไว้เฮ็ดหมก ตัวที่ส่วนหลายน่าจะเป็นปลาเข็งที่มันแข็งแรงกว่าปลาข่อ ปลาข่อนี่ล่อแร่หลาย บ่อึด บ่ทนเท่าปลาเข็ง ปลาเข็งสาวเพียวก็เลือกตัวน้อยไปปล่อยลงหลาย ปลาข่อก็ปล่อยอยู่ แต่ปล่อยบ่หลายปานใด เพราะว่ามันล่อแร่แหม มันทับกัน ตัวปล่อยก็มีหั้นนะ เพราะว่ามีคนบอกเอาไปปล่อยนู่นนี่นั่น ปล่อยก็หลาย แบ่งให้พี่น้องก็หลาย <laughs> มันหลาย ยังกางไว้ยังก็หลายอยู่ เพราะเฮาเลือกเอาตัวน้อยเนาะ ส่วนหลายปล่อยเนี่ยนะ ตัวพอดีกินเฮาก็เอามาเฮ็ดกิน อันนี้เฮาก็ข่าเนาะ นี่ซอยใส่ มาปรุง หลายเติบนี่ หอมแดง มะเผ็ด หัวสิงไค ใบมะกรูด ก็ปรุงเนาะบัดนี้ ผงนัว รสดี ปลาแดก อุ้ย มา บัดนี้ ตั้งไฟ ใส่น้ำ ພໍ ໃສ່ຫຼາຍນານແຫ້ງ. ລືມລູກໂດດ. ໃສ່ລູກໂດດນຳ ກິນກັບ. ໃສ່ຜັກນາງຕູ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ອັນໃກ້ຊິແຫ້ງແລ້ວ ເຮົາຊິເອົາຜັກອັນນີ້ໄປໃສ່ໄດ້ບັດນີ້. ໃສ່ດອກມັນນີ້ ມັນຫອມ. ປົວະ ພຸ້ນນະ ເບີຍ ຫອມຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາໃສ່ອັນຜັກຄຸນຕູ ປົກໄວ້ ດຽວມັນກໍຍຸບລົງເອງເນາະ. ອ່ະ ປິດຝາແລ້ວກະຄ່ອຍມາປຸງເນາະ. ອ່ະ ໄດ້ແລ້ວ. ອື້ຫື ກິ່ນຫອມໄປສາມບ້ານແປດບ້ານ. ເອົາອີ່ຕູ້ອອກກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ປູໄວ້ກ່ອນ. ປາຄໍ່ ມີປາເຂັງປົນໜ້ອຍໜຶ່ງ ປາຄໍ່ນ້ອຍ. ອ່ະ ພີ່ນ້ອງ ໝົກປາຄໍ່ນ້ອຍ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ໝົກໝໍ້ ເມນູນີ້ບໍ່ພາດເດ້. ໝາກເຜັດໃສ່ນຳ.
หอมเครื่องนะ โอ้ย หมากเผ็ดกะบ่เผ็ดเนาะ เผ็ดอ่อน แซ่บ กินปลาอยู่หมดปี คนหมานเนาะ ใส่มองกะหมาน ปลาค่อนกะหมาน <laughs> แซ่บ พอดีแซ่บ ปลาส่ำนี้ ไปหมกหวา ใหญ่หลายกะบ่คัก ต้องรุ่นนี้ เฮ็ดหมกหม้อ ใหญ่หลายกะต้องไปต้มเป็นแกงไปเนาะ ข้าวคือเหนียว ข้าวอุ่นมันบ่แม่น มันบ่แม่น ข้าวอุ่นบ่แม่นข้าวเย็น ข้าวเย็นกับข้าวอุ่นกะอันเดียวกันละ โอ้ย บ่แม่นข้าวม่า มันก็สมชื่อว่าข้าวเหนียวหั่นล่ะ มันก็เลยเหนียว มาเด้อพี่น้อง ฝั่งลาว ฝั่งไทย ต่างประเทศ กินนำกันทุกผู้ทุกคน อาหารนี่ก็ส่วนหลายก็ <laughs> มีคนว่าเนาะ <laughs> อิหยังก็ ปีหนึ่งสาวเพียวกินปลาไปแล้ว 90% ว่าซั่น <laughs> เว้าเวอร์ <laughs> มันก็สิแม่นความแล้วเนาะ ตั้งแต่ฝนตกมาใหม่ๆ ก็ใส่เบ็ดใส่มองมาเรื่อยจนฮอดเท่าเดี๋ยวนี้ กินแต่ปลา ปีนี้หา เฮาบ่ได้ซื้อฮอดปลา พี่น้องเอ้ย หาได้ทุกรูปแบบ ใส่เบ็ดกะ มีคนบอกสาวเพียว เจ้าลองเอาเหยื่อจิ้งหรีดไปใส่เบิ่งคลองที่สาวเพียวใส่มองหั่นนะ แล้วเจ้าสิติดใจว่าซั่น แสดงว่าลาวเข้ามาใหม่แล้วลาวบ่จักว่าสาวเพียวใส่เบ็ดมาก่อนนะ ใส่เบ็ดก่อนสาวเพียวจั่งใส่มองเนาะ แรกๆ ก็ใส่เบ็ด น้ำๆ นี่จะใส่เบ็ด คลิปปีกายนี่ แล้วเจ้าใส่เบ็ดแล้วเจ้าสิได้ปลาข่อ แล้วเจ้าสิติดใจ เพิ่นว่า <laughs> บ่จักซะ ใส่เบ็ดก่อนจั่งใส่มองได๋ ลาวบ่รู้เนาะว่าสาวเพียวใส่เบ็ดมาก่อน เพราะว่าเห็นมา เห็นพักหลังๆ ก็เห็นมีแต่สาวเพียวใส่มอง แล้วบ่เห็นใส่เบ็ดนะ เพราะว่ายามนี้สาวเพียวจะบ่ใส่เบ็ดนะ มันนั่น เห็นเขาใส่เนาะ ตอนสาวเพียวไปใส่มองนะ ถามเขาก็บ่ได้ เขาว่านะ เขาเอาเขียดอีโม่ผู้ใดใส่พี่น้อง บ่ได้ มีแต่งูกิน <laughs> เขียดอีโม่เขา สาวเพียวจะใส่ถ้ายามฝนซะส่วนใหญ่พี่น้อง ยามฝนหรือว่ายามน้ำมาใหม่ สาวเพียวจะใส่อยู่เบ็ดนะ ถ้าเป็นแบบว่าช่วงนี้ สาวเพียวก็เห็นเขาเจ้าใส่หลายคนนะ มันบ่ได้ ถามผู้ใดกะ สาวเพียวเลยบ่ใส่ กับอย่างก็เหยื่อหายาก ยามนี้มันบ่มีเหยื่อเนาะ เฮาก็เลยเน้นใส่มองเอาซะ ถ้าฝนมาจั่งใส่เบ็ดนะพี่น้อง สิเห็นอยู่แล้วล่ะ เพราะสาวเพียวก็ใส่อยู่ทุกปีเนาะ เอ้า มาเด้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยกินนำกัน สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี